สวัสดีครับพบกับผมช่างจ่อยฟิชชิ่งหากินทินตะวันออกครับมือนี้สิพามา ติดต่อจากคลิปที่แล้วครับคลิปที่แล้วพามาใส่ลูกยางนะครับเนาะ คลิปนี้ก็สิพาไปติดตั้งครับ ไฟโคมไฟนอกบ้านครับผมติดเสา นี่ครับติดเสาติดผนังก็ได้ครับเป็นไฟโซด้วยครับเด้อ เครื่องมือกับบ่มีครับ สว่านเจาะปูนครับขาดบ่ได้ สว่านยิงน็อต นี่เขามาเขาจะมาเป็นแบบนี้ครับนี่ เดี๋ยวเขาสิถอดเอาแต่แผ่นเหล็กนี่นะครับเนาะถอดเอาแต่แผ่นเหล็กนี่ไปก่อน มันจะมีน็อตจับอยู่2ตัวครับนี่ตัวหนึ่งครับ อยู่เทิงนี่ตัวหนึ่ง ถ้าบ่ไผบ่มีสว่านก็ใช้ไขควงก็ได้นะครับเด้อ นี่ครับถอดเอาแต่แผ่นเหล็กนี่ไปครับข้างในเขาก็สิมี ฟุกกับน็อตมาให้ครับนี่ที่เขาจะเจาะฝังปูนนะครับเนาะ ถ้าบ้านผู้ใดเป็นเหล็กอ่ะเอาตัวนี้เป็นยิงแล้วก็ เอาตัวนี้ไปใส่หม่องที่เขาสิติดแล้วก็ยิงน็อตเอาเลยไม่ต้องฝังฟุกครับอันนี้มันเป็นปูนครับเสาปูนเดี๋ยวช่างจ่อยไปให้เบิ่งสภาพหน้างานครับผมไปเบิ่งสภาพหน้างานกันก่อนครับ สภาพหน้างานของเขาก็เป็นจังซี่ครับช่างจ่อยติดเทิงเสานี้นะครับเด้อ นี่ เขาจิติดหม่องใดเขาก็ mark ไว้ครับนี่ นี่ครับ ช่างจ่อย mark ไว้แล้วจะเห็นบ่เห็นนะครับนี่ mark ไว้แล้วเดี๋ยวเขาก็เอาแผ่นเหล็กมาใส่ ถ่ายทำคนเดียวนะครับเนาะ <laughs> นี่ครับ นี่แผ่นเหล็กที่เขาได้มานะครับนี่ที่ออกมาจากนะ Make in China ครับผม เขาขีดเขา mark มองไว้แล้วครับเดี๋ยวเอาแผ่นเหล็กดีใส่ดีครับ ให้ศูนย์กลางมันอยู่ตรงกลางนะครับเนาะศูนย์กลางมันอยู่ตรงกลางครับนี่ เห็นไหมครับเส้นช่างจ่อยขีดไว้แล้วเดี๋ยวให้มันอยู่ตรงกลางครับมันจะบ่เอียงครับเดี๋ยวทีนี้เขาก็ mark ตามหูนี่เดี๋ยวช่างจ่อยขอ mark ก่อนครับผม ครับผมนี่ช่างจ่อยก็ mark แล้วครับ4หู1 2 3 4ครับที่นี่ก็สิเอาสว่านเข้ามาเจาะครับเจาะเพื่อฝังพุกนะครับเนาะ เดี๋ยวช่างจ่อยเอาสว่านมาเจาะกันครับ ครับผมนี่ช่างจ่อยก็เจาะเรียบร้อยครับ4หูเดี๋ยวเอาฟุกใส่เข้าไปครับฟุกยางเข้าใส่เข้าไปในหูที่เขาเจาะนี่นะครับเนาะ ใส่ไปนี่ใส่แบบนี้ครับเดี๋ยวเอาค้อนเคาะเข้าไป นี่ครับ ช่างจ่อยขอเอาใส่ฟุกก่อนครับผม ครับ ช่างจ่อยใส่ฟุกเรียบร้อยแล้ว ว่าผิดครับ นี่เอาแผ่นเหล็ก อันนี้มาใส่ที่เฮาทาบไว้นี่ครับ นี่ เอามาใส่ครับ นี่ครับ เอาทาบไว้แล้วนี่ มันจะตรงฮูเป๊ะเลยครับนี่ ทีนี้ก็เอาน็อตที่เขาให้มาครับ สกรูที่เขาให้มายิงเข้าไปครับ ตามฮูเฮานี่ครับ เดี๋ยวช่างจ่อยขอยิงก่อนครับผม ครับผม เฮาติดตั้งแผ่นเหล็กเรียบร้อยครับผม เฮาก็เอาไฟมาใส่ครับ นี่ไฟ เอาไฟมาใส่ครับ ใส่คือตอนถอดเลยครับนี่ ซุบเข้าไปเลยครับนี่ นี่ครับ นี่มันสิได้จังซี่ครับนี่ เดี๋ยวช่างจ่อยครับเบิ่ง นี่มันจะมีฮูน็อตอยู่ข้างล่างที่ช่างจ่อยพาถอดทีแรกครับ เดี๋ยวเฮาก็เอาน็อตใส่ครับ นี่ฮูนี่ นี่ถ่ายทำมือเดียวนะครับเนาะ มันสิยากแน่ ไผบ่เข้าใจก็คอมเมนต์มาถามได้ครับนี่ บนล่างครับ นี่ใส่นี่ครับ น็อตใส่ เดี๋ยวช่างจ่อยขอใส่น็อตกันครับ ครับผม นี่ครับ ช่างจ่อยขันน็อตเข้าไปครับ เรียบร้อยครับนี่ นี่ ขันน็อตล่างนี่ครับ นี่ ตัวนี้ นี่ครับ กับตัวเทิงนะครับเนาะ ตัวที่ถอดออก ติดเสาครับผม นี่ ช่างจ่อยจะเบิ่ง อู้ นี่นะครับ น่าน เห็นบ่ มันบ่ค่อยเห็น มันมืดๆ นะครับ ช่างจ่อยจะติดสามเสาครับ หนึ่ง สอง สาม พุ้นครับ เดี๋ยวติดแล้วมาเบิ่งกันอีกทีหนึ่งครับผม ผม ตอนนี้ช่างจ่อยก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับนั่น สามเสาครับ สามเสา เรียบร้อยครับผม นี่ครับ เพิ่นยังบ่ได้ใส่หลอดใส่สายครับ เพิ่นยังบ่เอาครับ เรียบร้อยครับผม ผู้ใดมักคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกิ๊งก้างกิ๊งก้างนี่ด้วยครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ